จ้างนี้
ตอนเราหามุมกล่องก่อน
โอ้ยหอยนี่เนาะกระลอกบ่
เบียร์ เบียร์
มุมกล่องเลยไม่ต้องวางเลย
นี่นี่นี่ ไอ้หมูแดงอ่ะ
ตอนมุมกล่องมันหามุมกล่อง
กระลอกนะ กระลอกเนี่ย
ถ่ายยัง
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโออ่ะ
เออ
วันนี้ออกมาลาดตระเวนครับ
เอา
เหนื่อยเหนื่อยแดดก็ร้อน ได้นั่งพักนิดนึง จ้าเราจะพาไปเกาหลี
เอาดูดู
เอายัง
บอยบรรทัด
วันทัดเส
เจ้าไปครับ
วิน
ผมจะกลับบ้านแห้งแล้วนี่
วินอานะแต่ไว้ครับมือไหนก็ยี่สิบสี่แล้ว
<laughs> เอาเอาเอา โฆษณามีดโฆษณามีดโฆษณามีด
มือไหนยี่สิบห้า
โฆษณามีด
อันนี้มันเป็นมีดมีด ท.บ ท.บนี่ ต้นไม้สีได้เสื่อมหมดเลยครับ
ถ่ายเฮิร์ตห่วยช้าโดนแต่มึงกล่อง
ถ่ายอยู่ถ่ายวิดีโอโฆษณามีดก็ยังบ่อยวันทัดอยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นมีด ท.บเลยครับนี่ ทุกดวงมันต้องเสื่อม จะใส่เหล็กพิเศษ เหล็กน้ำพีครับ ว่าจะกิน อ่อนขนาดเลยเนี่ย
เออ
ว่าจะฟันนี่ง้อโลดนี่เหล็กน้ำพีจากจีน
เอาดะถ่าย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 โฆษณาถ่ายถ่าย
มีดท่อบ่อ ใช่เป็นไม้ไผ่ครับนี่ด้ามมันนี่ หาน้ำมันนี่ละนี่กอไผ่นี่
เดี๋ยว
ตัดออกมานี่ละ
<laughs>
นี่ เขาเรียกมีด ท.บครับก็มีแล้วครับสวัสดีครับ